โอ้โห รวบไม่โดนครับทุกคน โอ้แซ่โหดจัด โอ้ตีธรรมดาลาดช็อต ยังไง อ้าว ไม่ผมขาเฉย <laughs> คิวครับ เฮ้ยจริงแล้วนะ โอ้เสียสวยจัดครับผม ตึงจริงครับเมียนม่วงเนี่ย เอ้าได้คิวผมอีกแล้ว กราบสวัสดีครับอยู่ผม ยี่สิบสี่ เค นะครับผม วันนี้เราอยู่กับโลกแห่งซูทรีมนะครับผม หาสิบเก้าดาวนะครับ เอ้ย หาสิบแปดนะ โซโล่แรงครับผม คิดซิกโลมมิ่งนะครับ กิ่งกาหรือจะเรียกว่าอะไรก็ได้ครับ ตัวเนี้ยมันเป็น กบ เฮ้ย กิ่งกา คิดซิกเลยครับ <laughs> ซื้อมัน ตอนนี้เราเจอติวเซียนเม็ดม่วงเลยนะครับผม ไม่มาให้รวบเลย เชิงหนาจัดครับไอโอตัวเนี้ยแอบสปอยนิดนึงครับ มันแบบรู้เยอะจริง อะไรอ่ะ ไม่ตีเว็บเหรอ อ๋อ กักคลิป นี่นะครับ ข้อเสียของโซโล่แรง ไม่รู้เรื่องกันเลยครับ <laughs> ไปแหละ แก้เขิน ผมจะเน้นเป็นเลือดกับเกาะนะครับผม รูนกับไอเทมลังแฝงนะครับ เอามายืนรับแครี่สองต้นเกมนะครับ รู้สึกว่ามันจะบางไปครับ ซัพพอร์ตตัวเนี้ย บางๆแปลกๆนะ ก็เลยแบบลองแบบรูนไอเทม เฮ้ย รูนเป็น สีม่วงเน้นเป็นเลือดครับ สีเขียวเป็นเกราะนะ กักคลิปครับ โอเคครับ จัดไป มันลงมาลางไปเลยนะ ดิวเซียนแบบโซนหัวจัด รวบสามครับผม แต่ไม่มีอะไร ได้อยู่นะ อ่อยเรามาเติม โอเคครับ นึกว่าจะได้แค่ฟิกแหละ ผู้ไฟเสียฟิกนะครับ โฟกัสมังกรแล้วกันนะ กิ่งไปแล้ว โอ้โหผมน่าจะแบบกดสองแล้วอ่ะมันเชิงนะจริงครับ โอ้แซ่โหดจัด เอ้าตีธรรมดา โอ้โหลาช็อตเพื่อนแย่จังเลยทุกคน ยังไง อ้าวได้อีกตัว โอ้โห โอเค ดีนะไม่ไล่ไปไวโอแบบเก็บสามอีก <laughs> โอ้โห แล้วได้มาสองคิวครับต้นเกม พอเล่นซัพพอร์ตก็เป็นเงี้ยครับทุกคน สกอร์รวมห้าศูนย์นะครับ ถือว่าต้นเกมโอเคเลยครับผมมีแวน ถ้าเกมนำแบบนี้ของโรมเราจะซับเป็นเลือดนะครับผมกดเลือดนะ ยังไงเม็ดม่วงเรา โอ้โหแสโหดจัดครับผมช็อตเนี่ย โหดจริงครับโหดจริงคนเนี่ย อันดับที่สามสิบสองนะครับ โหดมาก จากการแซแหละ ตามสูตรนะครับผมแว่นก็ได้ทุกตัวนะต้นเกม จะเล่นหรือจะถอย แค่ค่อยก็ได้นะผมว่าเกมเรานำละ แบบเป็นสู้ทีมเลยครับผมพาเล็กพาน้อยกับเกมพลิกได้นะ เชียร์อีกเวฟแล้วกัน คีสี่ร้อยนะ <laughs> รุ่นนี้แบบถือว่าโอเคครับ โอ้โห มันกดสกิลสองแก่นะ กิ่งแล้วนะ เอาดี โอ้โห แค่อย่างเงี้ย โอ้โห ได้คิวอีกแล้ว ถอว่าทุกคน อย่าบอกนะว่า ว่าแล้ว ดับเบิลคิวอีกรอบครับ โอ้ แว่นมันคงบนแหละ กูจะเกิดกี่โมงมันวะ โอ้ย แบบเล่นโล่มแบบไม่อยากได้คิวแต่ใดอะ พอเล่นไปเล่นแครี่แบบ อยากได้คิวแทบตายไม่ได้อะ ท้อวะทุกคน พลิกเล่นได้นะ เหมือนแว่นจะไม่ล่อ ผมเปิดให้เลยนะ ไปเปิดมันก่อนนะ ไม่โอเข้าไฟไม่ได้นะ เหมือนจะได้งัวแทน โอเคครับผม ใจเย็นแว่น เฮ้ย นายไม่มีมานานนะเพื่อน เนี่ยผมเอาสุด เหมือนอ้อยจะไม่เอากับผมแล้ว กลับบ้านเท่านั้นเลยครับ ไม่มีเพื่อนแล้ว แม่นเราแบบย่ำลางจัดเลย งั้นผมจะเล่นมั่วนะช็อตเนี่ย เฮ้ย โซโลคิว จะกลับไหมหรือจะเอาเลือด โอ้ โซโลคิวเหมือนกันครับผม เลนกลาง โอ้ อ่านเกมขาดจัดเลยครับช็อตเนี่ย รู้ว่าผมจะมารวมนะ โอ้ โหดเกิน กลับก็ได้ครับ ตึงจริงว่ะทุกคน โอ้โห แช่อย่างเงี้ยเรียบร้อย ตึงจริง ตึงจริงครับ ตึงทุกตำแหน่งเลยตอนเนี้ย ก็เลื่อนให้นะ รวบ อืม ผมน่าจะพลิกเข้าไปรวบ เหมือนหันเลยนะ น่าจะได้นะ โอเค มันได้พลิกมันด้วย ได้อยู่ ได้อยู่ มันเป็นจิตวิทยาครับเมื่อกี้เนี่ย <laughs> จริงๆผมน่าจะพลิกเข้าไปรวบ โอ้ เสียดายจัด โอเค เกมไหลยาวๆครับ จิวเซียนกับแว่นบอกเลยครับผมเป็นคอม คอมโบสันดีเลย เอาปอบนะ มันแบบโกงนะ จะคล่องไหม ยังไง ยิงเขาครั้งละสี่ร้อยอะทุกคน รุ่นดีต้องบอกต่อครับ ที่เกมเรานำ คือยังไง โซนนะครับผม ให้เพื่อนเล่นง่ายนะ อยากรวบจริงๆเลย มันเล่นแบบตึงกันนะ รวบยากอะครับ แบบ มันเลทอะไรไง โอเคครับในป้อม รวบไม่โดนใครเลย เอาดีไม่โอยิ่งเขาหาร้อยเก้าสิบ เฮ้ยผมว่าผมจะสลับรุ่นนี่ไปเล่นร่วมทุกตัวแหละ <laughs> โอ้โหแซ่แบบโหดจัด พลิกรวบเลยนะกัน โอ้มันล่างครับ ในกลางอยู่นะ ยังไงเล่นไหม เหลือเต็มอยู่นะเพื่อน เฮ้ยแว่นแว่นแว่นไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่นะ รวบสามครับ หนีไปทุกคน โอเคครับผม ผมตายคนเดียว แว่นมันลึกเกินไปอะครับ โอ้ยังครับโอ้ยัง แบบผมเป็นลมไง ตายได้ก็ตายไปครับ โอ้โหไม่อยากจะเล่นอย่างนี้เลยเลย ผมโดนชัตดาวน์เลยอะ จากที่ขาซีตายศูนย์มันเอาชัตดาวน์ผมไปแล้ว ยังไงครับเทพเวียน พร้อมลั่นไหมครับ ผมมีอันตินะ กลางกลางโอเค จัดไปน้องชาย มา ป่า จัดไป โอ้รวมงูอ่ะท่อว่ะทุกคน เชื่อได้อยู่ อีกก็เลื่อนให้ ทีครับผมสวยอยู่นะน่าจะจบครับ โอ้โห ดาวที่หาสิบเก้าของผมครับ ตึงอยู่นะ ถ้าแบบของเท่ากันนะ <laughs> ถ้าเกมไม่นำมันน่าจะตึงมากเลยครับ แบบ งัวครับเปิดดีนะผมว่า ไม่โอกับแบบทำยิงใจดาเมจดีนะ โอเคครับ ดาวที่หาสิบเก้าครับ ไอดีร่องผมนะครับผม ช่วงนี้น่าจะกดแบบ โซโล่สู้ทรีมแบบยาวๆเลยนะครับ จริงๆก็อยากได้แบบ ร้อยดาวอะครับซีซั่นเนี่ยไม่รู้จะไปถึงไหม ตึงมากครับ มีแต่ปีศาจกันทั้งนั้นเลย เนี่ยมีคนนี้ใส่ดีจริงครับ ต้องแคปไปบอกเพื่อนสักหน่อย โหดจริงนะคนเนี้ย ออกตีเร็วมานะครับโหในการอยู่นะผมว่า โอเคเลยแหละ ไปแล้วครับผม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวผมไปโซโล่แรงต่อนะครับผม เจอกันครับ เจอกัน